สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Auto Motor Thailand นะครับ ในช่วงที่เราต้องรู้วันนี้นะครับ ผมแง้มไว้อย่างนี้ เสี่ยสายเก็บสะสมรถยนต์เนี่ยห้ามพลาดเลยกับการทดลองขับ เรียกว่า rare item ในอนาคตอันใกล้ไม่นานครับ กับ Mercedes EQE 300 Sedan ครับ ถือว่าเป็นรุ่นปลายรุ่นสุดท้ายของสายการผลิตในกลุ่มของ EQ นะครับ เพราะว่าอนาคตกลุ่มรถไฟฟ้า Mercedes เนี่ยจะเข้าไปรวมอยู่ใน กลุ่มใหญ่นะฮะแต่ว่าทาง Mercedes AMG ก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับในเรื่องของสายพานแรงต่างๆเอาละครับท่านผู้ชมครับรอชมให้ได้นะครับในช่วงรถต้องรู้ครับและสำหรับในช่วงท่องโลกยานยนต์ครับรถใหม่นะครับมาอัดแคมเปญช่วยส่งเสริมในเรื่องของการขายทั้ง MG MAXUS 9 รวมถึงกับ นิสสัน นาวาร่า ล่าสุดครับทาง มาสด้า โคราชทุ่มงบประมาณเพิ่มอีก 500 ล้าน เพื่อเปิดโชว์รูมใหม่นะฮะกะยึด 4 มุมเมืองของนครราชสีมาเลยนะครับ ไปดูกันครับว่ารายละเอียดของข่าวต่างๆ นั้นเป็นเช่นไรในช่วงท่องโลกยานยนต์ครับ สุดท้ายในช่วงรู้ก่อนขับกับอีซูซุครับ วันนี้เราจะมาว่ากันถึงเรื่องของการจับพวงมาลัยให้ถูกวิธีให้ถูกต้องเพื่อลดอุบัติเหตุครับ วันนี้ฮะรายละเอียดต่างๆ ของเรื่องการจับพวงมาลัยนั้น รอคุณอยู่ในช่วงรู้ก่อนขับกับอีซูซุครับเอาละครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ Mercedes EQE 300 Sedan รออยู่หลังโฆษณาครับ
ความทรงพลัง ท้าทายให้เรากล้า
พบมวลอากาศขนาดใหญ่
เดินหน้าออกไปเจอพลังที่ยิ่งใหญ่ แกร่งบนเส้นทางที่ไม่เหมือนใคร พลังแกร่งสะท้อนตัวตน
ถึงหอตรวจการพายุผ่านไปแล้ว
มาสด้า BT 50 ใหม่
New MG S5 EV ที่ไหนก็นิ่ง ชาร์จไว วิ่งไกลสุดๆ พร้อมให้ Lifetime Warranty ด้วย New MG S5 EV เด่นทุกด้าน ได้ใจทุกคน
แรงประหยัดทนเกาะถนน คุ้ม D-Max ดีจริงโดนใจทุก gen ลุ้นทอง2สลึงทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละ 22 รางวัลรวม 198 รางวัล มูลค่ารวมกว่า 5 ล้านบาท ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 0.99% 1 กรกฎาคมถึง 31 สิงหาคมนี้
I take the road less traveled. Yeah, I choose my battles. This is the moment.
This is the moment. This is the
New Honda HR-V eHEV. Life always progresses.
ออกไปพบความสุขบนเส้นทางใหม่ ทำทุกโมเมนต์ให้มีความหมายไปด้วยกัน นิยามใหม่ของความสุขในแบบคุณ มาสด้า CX-5 ใหม่
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak พลังใหม่ 2.2 DDI Max Force พร้อมเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดใหม่ กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak 2.2 DDI Max Force
วันนี้ มีเรื่องราวของ รถไฟฟ้า ในวันนี้ครับ EQE 300 มากับราคาค่าตัว 3,970,000 บาทคุณผู้ชมครับ EQE 300 มากับมิติตัวรถ ถือว่าค่อนข้างจะยาวเลยแหละ ความยาวตัวรถเนี่ยเกือบ 5 เมตร แล้วก็อย่างนี้ Wheelbase เขายืดเต็มที่นะฮะ ระยะห่างดุมล้อหน้ากับดุมล้อหลังเนี่ย3 เมตร 1โดยประมาณ มันจะส่งผลให้ห้องโดยสารข้างในเนี่ยกว้างมากๆเลยนะฮะ ชุดไฟหน้าเป็น LED High Performance ครับ มุมมองด้านหลังก็เจ๋งดีนะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 มาอยู่ชายตรงนี้ละนะฮะ ไม่ได้ย้ายขึ้นไปด้านบนแล้วนะครับ อยู่บริเวณใกล้ๆกับ ducktail เนี่ยนะฮะที่เป็น ตัวสปอยเลอร์หลัก แล้วก็ kick sensor มีมาให้ เดี๋ยวก่อนโชว์ให้ดู kick sensor พูดถึงกุญแจนิดหนึ่ง กุญแจเนี่ยมีระบบเปิดปิดรถอัตโนมัติในกรณีที่สมมติว่าคุณเดินเข้ามาหาตัวรถเนี่ยนะระยะทำการเขาอยู่ประมาณสัก 5 เมตร ถ้ามันตรวจจับสัญญาณเจอรถมันจะเปิดให้เองนะครับ ทีนี้พอมาเปิดให้เองปุ๊บ ถ้าคุณถือของพะรุงพะรัง กุญแจอยู่ในกระเป๋า ถือกระเป๋าอะไรก็แล้วแต่นะฮะ เราไม่มีมือที่จะไปล้วงได้ใช่ไหม อยากเก็บของข้างหลัง kick sensor เขามีมาให้เอาเท้าเตะไปข้างใต้ ฝาท้ายมันก็จะเปิดขึ้นมานะครับ เช่นเดียวกันในกรณีที่ปิด ก็เตะเหมือนกันนะครับ ในส่วนของที่นั่งเบาะหลังนะ ถ้าเทียบ กับตัวเครื่องยนต์สันดาป E-Class แล้วกัน มันยาวกว่าครับ ยาวกว่าเนื่องจากไอ้ที่ว่าฐานล้อที่ยืดออกไปทางสุดๆเนี่ย3 เมตร 1เนี่ยนะ ก็เลยทำให้ความกว้างของการนั่งโดยสาร พื้นที่เล็กรูมเหลือๆนะฮะ ชอบจังหัวหมอนนุ่มๆของ ผู้โดยสารแถว2เนี่ยนะ น่าจะหลับสบายแต่ว่าอย่างนี้ เบาะมันเอนไม่ได้นะเบาะเขาจะฟิกอยู่กับที่นะครับก็ปรับองศาไม่ได้นะ อลังการไหมอลังการนะเขาบอกว่าออกแบบภายในเนี่ยเป็นแนวคิดของ เขาเรียกว่าเป็นสไตล์ Electric Art นะครับตัวของระบบปรับอากาศเนี่ยช่องแอร์นะครับเป็นอารมณ์ เทอร์โบเจ็ตนะของเครื่องบินเขาแล้วก็ตรงกลางจะเล็กนิดนึง แต่ เข้าที่สัมผัส รถคันนี้มาระยะหนึ่งแล้วเนี่ยนะไม่มีปัญหาเรื่องความเย็นเลยไม่มีเลยครับจอ 12 นิ้วเบิ้ล2นะครับแล้วก็อย่างนี้ไอ้ส่วนของจอ 12 นิ้วที่อยู่ในชุดแดชบอร์ดเนี่ยนะ เขาเหมือนเป็นภาคขยายการทำงานร่วมกันระหว่าง2จอ ที่ผมพูดอย่างนี้คือว่าอย่างนี้ฮะ Navigator เนี่ยที่อดีตเราคุ้นเคยกับการแสดงที่จอกลางนะ Mercedes-Benz ก็เอามาแสดงที่ในส่วนของจอผู้ขับขี่ด้วยจะได้มองเห็นจะได้ ตรวจสอบทิศทางได้ง่าย แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็จะมีมากมายหลากหลายรูปแบบหลากหลายโหมดการแสดงนะครับซึ่งทั้ง Sport Custom Individual Eco ต่างๆเราเลือก ได้หมด นะคันนี้ครับพละกำลังของมอเตอร์ขับเคลื่อนล้อหลังเนี่ยอยู่ที่245แรงม้าแรงบิดสูงนะฮะ550นิวตันเมตรเลยทีเดียวเดี๋ยวลองกันดูว่า อัตราเร่งต่างๆการใช้งานต่างๆจะเป็นยังไงกันบ้างกับสมรรถนะแบบนี้ เอาละครับท่านผู้ชมครับเข้าสู่เรื่องราวการทดสอบนะฮะวันนี้ก็มาลองใช้งานกับเจ้า EQE 300 Sedan ตัวนี้นะครับ ขนาดแบตเตอรี่ 89 กิโลวัตต์น่าสนใจตรงนี้ว่า ตรงนี้ฮะขนาดของแบตเตอรี่ที่ว่า 89 กิโลวัตต์เนี่ยผมเคยสัมผัส ในรถ จีนนะครับแบตเตอรี่ขนาด 100 กิโลวัตต์ด้วยซ้ำนะ ระยะทางที่เขาทำได้นะครับต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้งนะฮะ ประมาณสัก 550 กิโลเมตรกลางๆไม่เกิน 600 แต่คันนี้ 89 กิโลวัตต์ เขาทำระยะทางได้ ทะลุ 650 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน WLTP ในส่วนของพละกำลังนะ มอเตอร์ไว้ข้างหลังนะครับมันส่งผลให้การขับขี่เนี่ย มันสนุกขึ้นนะฮะเพราะว่าส่วนใหญ่ รถไฟฟ้า หรือรถสันดาปก็เถอะ ขับหลังเนี่ยไม่ค่อยมีละอาจจะเนื่องด้วยการ maintenance หรืออะไรต่างๆนานานะครับแต่พอไปเป็นรถไฟฟ้า เรื่อง maintenance เนี่ยตัดไปก่อนเพราะว่า maintenance ได้ไม่ต้อง maintenance อะไรมากมายนะของเหลวอะไรก็น้อย ทีนี้ ตรงนี้ครับพอมาไว้ขับเคลื่อนล้อหลังปุ๊บเนี่ย นะฮะมันมีพื้นที่ใช่ไหมเขาก็ไปเอาแบตเตอรี่ไว้ตรงกลาง โครงสร้าง มันก็เนี่ย ทำให้ ขับขี่ได้ดีด้วยนะครับส่งผลตรงนี้ด้วย ระบบช่วงล่างที่เป็น Comfort Suspension ตรงนี้นะ ไม่ถึงกับตึงมากมายนะฮะขับสบายถือว่าเป็นรถที่ขับใช้งานได้โอเคเลยแหละแล้วก็ จะนั่งก็ได้ ห้องโดยสารด้านหลังตรงนี้ก็ถือว่า ใหญ่โตมโหฬารพื้นที่ legroom ที่วางขาอะไรพวกนี้นะฮะ โอเคคือมันกว้างนะครับ0 ถึง 100ไม่ถึง8วิฮะ7วิไปปลายประมาณ 7.8 7.9 วินาที ก็เหลือเฟือต่อการใช้งานนะคือผมขับปกติบน ถนนเนี่ย ใช้ความเร็วปกตินะครับน้ำหนักพวงมาลัยดี โหมดก็มีให้เลือกมากมายเลยอ่ะคุณอยากจะไปซิ่งกับนี่ มันก็จะมีสปอร์ตมี eco นะฮะมี ในส่วนของ custom แล้วก็ individual ที่เราเลือกปรับแต่งได้เองนะ ใช้งานไม่ยากการคืนกำลังหรือ regen เนี่ยนะฮะมันจะทำงานร่วมกับ paddle shift ที่อยู่บริเวณพวงมาลัยถ้าเป็นในรถเครื่องยนต์สันดาปจะเป็นเรื่องการปรับอัตราทดเกียร์ใช่ไหมครับแต่พอในอยู่ตรงเนี้ยมันจะเป็นการเปิดปิดการคืนค่า หรือเรียกง่ายว่า regen นั่นเองนะฮะ ถ้าเราปลดออกนะ อารมณ์เหมือนรถเครื่องยนต์สันดาปใส่เกียร์ว่างอะไหลยาวๆแต่ไอ้คำว่าไหลยาวๆเนี่ย น่าสนใจตรงที่ว่าความเร็วมันตกช้ามากเลยนะฮะ มีกำลังเหลือในการไหลเนี่ยนานเชียว แต่ถ้าเราเรียกคืนกำลังนะครับจะเป็น โหมดที่ค่อนข้างฉลาดนะ ปรับน้ำหนักการคืนกำลังเนี่ย ตามแรงเฉื่อยของรถ บางครั้งผมไปเจอนะครับจับสัมผัสเจอช่วงแรงเฉื่อยน้อยๆเนี่ยนะ ช่วงกำลังของรถน้อยๆเนี่ยพอเปิดโหมดปุ๊บนะ ดึงตึงเหมือนกันนะครับแรงเฉื่อยตรงนี้ที่ว่าเนี่ยนะฮะรู้สึกได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดว่า ไม่ต้องการ ไม่ชอบ ก็ปิดมันนะครับเราก็ใช้ในโหมดที่ไม่มีการคืนค่าพลังงาน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เคลมไว้นั่นแหละ651 กิโลเมตรตามมาตรฐาน WLTP นะครับต่อการชาร์จ1ครั้งที่แบตเตอรี่ไซส์เนี้ย89 กิโลวัตต์พร้อมกับเทคโนโลยีที่ใช้ ค่ากำลังไฟได้อย่างสมบูรณ์นะก็เลยเป็นตัวเลขที่ว่า คุณผู้ชมครับก็ยังคงเชียร์อยู่แหละเพราะอย่างน้อยถ้าคุณได้ครอบครองในอนาคตเนี่ยมีแต่คนมองแน่ รุ่น เรียกว่ารุ่นสุดทางของ EQ แล้วกันนะฮะกับ EQE 300 3,970,000 บาท ในวันนี้ถ้าคุณเสียไป ของแถมเพียบเลยแหละเล่าให้ฟังเลยรับประกันคุณภาพนะครับ นาน5 ปีนะ ในส่วนของแบตเตอรี่ รับประกัน 250,000 กิโล นะครับ นาน10 ปีเลยแหละ นะก็เป็นตัวเลือกที่ให้เป็นช้อยนะฮะ10 ปีก่อนหรือว่า 250,000 โลก่อนก็หมดระยะ warranty ประกันภัยชั้น1นะครับ MB Protection ให้สูงเหมือนกันนะฟรี3 ปีนะแล้วก็ตัวของค่าบำรุงรักษา ฟรีนะครับ5 ปี แล้วก็ค่าชาร์จไฟ1 ปีเนี่ยคุณชาร์จไฟ กับสถานีบริการที่เข้าร่วมกับ EQ เขาเนี่ยนะ ไม่มีค่าใช้จ่ายไม่จำกัดจำนวนครั้งด้วยนะครับอันนี้เป็นเคสของที่คุณจะต้องอยากครอบครองเหมือนเจ้าของ แต่ในอีกหนึ่งเคสซึ่งในส่วนของทำเป็น เขาเรียกว่าเป็นนิติบุคคลนะหรือว่าซื้อในรูปแบบของบริษัท คุ้มมากคุ้มมากที่ว่า ไอ้เมื่อกี้ที่ผมพูดถึงอ่ะได้อยู่แล้วนะครับแต่เงินดาวไม่ต้องมี ดาว 0% คุณส่งเดือนแรกเลยครับ 58,000 บาทคูณ60 งวดเข้าไป นะฮะก็จะเป็นตัวเลขผมลองคูณให้ละไม่ถึง3.5 ล้าน หลังจากนั้น ถ้าคุณอยากจะครอบครองเป็นเจ้าของนะ มูลค่าตัวรถตรงนี้คุณไปจ่ายเพิ่มอีก1,400,000ไม่ถึง1.5 ล้านมาเป็นครอบครองเป็นเจ้าของนี่แหละ ที่น่าสนใจแล้วลองติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของเบนซ์ดูนะครับ ยังมีรถให้ทดลองขับอยู่กับ EQE 300 คันนี้ฮะฝากไว้ด้วยนะครับเรื่องราวทั้งหมดของอนาคตและไอเทม Mercedes EQE 300 Sedan คันนี้ครับ
ครอบครัวเราชอบไปด้วยกันทุกที่ มีความสุขไปกับทุกเรื่อง
ให้ทุกการเดินทาง ไม่เหมือนเดิม
อีกต่อไป
นิยาม ใหม่ของความสุขในแบบคุณ มาสด้า CX-5 ใหม่ Togetherness Redefined.
แรงประหยัดทนเกาะถนน คุ้ม D-Max ดีจริงโดนใจทุก gen ลุ้นทอง2สลึงทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละ 22 รางวัลรวม 198 รางวัล มูลค่ารวมกว่า 5 ล้านบาท ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 0.99% 1 กรกฎาคมถึง 31 สิงหาคมนี้
New MG S5 EV ที่ไหนก็นิ่ง ชาร์จไว วิ่งไกลสุดๆ พร้อมให้ Lifetime Warranty ด้วย New MG S5 EV เด่นทุกด้าน ได้ใจทุกคน
ความทรงพลัง ท้าทายให้เรากล้า แกร่งบนเส้นทางที่ไม่เหมือนใคร พลังแกร่ง สะท้อนตัวตน
พายุผ่านไปแล้ว
มาสด้า BT 50 ใหม่
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak 2.2 และ 3.0 DDI Max Force Mu X The Next Peak กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า
สนับสนุนโดย มาสด้า Ford เข้าสู่ช่วงท่องโลกยานยนต์กับ Auto World Thailand ครับ ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวบนโลกยานยนต์กันนะครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้มีรถใหม่มาแนะนำน่าสนใจครับ เพราะว่าเป็นรถใหม่ที่เพิ่มฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ราคาลดลง เราไปเริ่มต้นกันที่ MG MAXUS 9 Plus ครับ คันนี้เป็น e-MPV เป็นรถไฟฟ้าครับ บริษัท MG Sales ประเทศไทยจำกัดแนะนำ MG MAXUS 9 Plus รถ e-MPV เป็นไฟฟ้า 100% แบบ 7 ที่นั่งรุ่นปรับปรุงใหม่ หลังจากส่งมอบให้ลูกค้าไปแล้วกว่า 2,000 คันนะครับ ครั้งนี้ได้เพิ่มฟีเจอร์ใหม่อีก เช่น ภายนอกเพิ่มระบบไฟฟ้าส่องสว่างสำหรับการขับขี่เวลากลางวัน เป็น Daytime Running Lights ที่พาดยาวเชื่อมไฟหน้าทั้งสองข้างเข้าด้วยกัน ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด 19 นิ้ว มีฟังก์ชัน V2L Vehicle to Load ที่ให้กำลังสูงถึง 6.6 กิโลวัตต์ สามารถจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าภายนอกได้ด้วย และภายในมีม่านกันแดดด้านข้าง ระบบเชื่อมต่อมัลติมีเดีย Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย เบาะนั่งแบบ VIP หุ้มหนังสังเคราะห์พร้อมลวดลายใหม่ หลังคาซันรูฟสำหรับผู้โดยสารตอนหน้า และลำโพง 8 ตำแหน่ง พร้อมทั้งยังปรับเปลี่ยนรูปแบบของโต๊ะพับสำหรับผู้โดยสารแถว 2 ได้อีกด้วย ครั้งนี้มาในราคาจำหน่ายที่ 1,799,000 บาท ลดลงกว่าเดิมอีกด้วย และจะส่งมอบรถได้ตั้งแต่เดือนสิงหาคม 2568 นี้เป็นต้นไป นิสสันก็เสริมทัพนาวาร่าของเขานะครับเป็นปิกอัพทนพร้อมลุยของเขานะครับมาอีก 3 รุ่นย่อยนิสสันประเทศไทยเพิ่มทางเลือกให้กับนิสสันนาวาร่าคาลิเบอร์กระบะยกสูงยอดนิยม 3 รุ่นย่อยใหม่ได้แก่รุ่น King Cab Caliber SL Automatic รุ่น Double Cab Caliber SL เกียร์ธรรมดา 6 สปีด รุ่น Double Cab Caliber SL เกียร์ Automatic ในลุคที่ดุดันกระจังหน้าสีดำกันชนสีเดียวกับตัวรถตกแต่งด้วยขอบสีดำและล้ออลลอยขนาด 17 นิ้วทั้ง 3 รุ่นใช้เครื่องยนต์ที่เรียกแรงบิดมหาศาลได้ตั้งแต่ 1,500 รอบต่อนาที รุ่น King Cab Caliber SL และ Double Cab Caliber SL จะใช้เครื่องยนต์ 2.3 ลิตร Twin Turbo ที่ให้กำลัง 190 แรงม้า แรงบิด 450 นิวตันเมตร ในขณะที่รุ่น Double Cab Caliber SL เกียร์ธรรมดาจะใช้เครื่องยนต์ 2.3 ลิตรเทอร์โบแปรผันให้กำลัง 160 แรงม้า และแรงบิด 403 นิวตันเมตร เป็นสมรรถนะแบบทนพร้อมลุยกับราคาที่ปรับลดลง King Cab Caliber SL อยู่ที่ 758,000 บาท รุ่น Double Cab Caliber SL เกียร์ธรรมดาราคา 792,000 บาท และ Double Cab Caliber SL เกียร์อัตโนมัติราคา 842,000 บาท หลังจากประสบความสำเร็จกับแท้ง 300 นะครับ มียอดจองแหมเรียกว่าคับคั่งกันเลยทีเดียวนะครับ ล่าสุด Great Wall Motor ก็เปิดอีกแล้วครับสำหรับแท้ง 500 คราวนี้เปิดสเปคนำร่องไปก่อนนะครับ เป็นดีเซลเครื่องใหญ่เลยทีเดียวครับ Great Wall Motor ประเทศไทยเปิดเผยสเปคแท้ง 500 ดีเซล ใช้ขุมพลังดีเซล 2.4T Generation ใหม่ เป็นการผสมผสานเทคโนโลยีล้ำสมัย เช่น เทอร์โบแปรผัน หัวฉีดแรงดันสูง 2,000 บาร์ ระบบ EGR Electronic และเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีด ที่เปลี่ยนเกียร์สูงได้ในความเร็วต่ำ ให้กำลังสูงสุด 184 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 480 นิวตันเมตร ที่มาในรอบต่ำเพียง 1,500 ถึง 2,500 รอบต่อนาที มี 3 รุ่นย่อยได้แก่รุ่น Pro รุ่น Ultra และรุ่น Ultra 4 Wheel Drive โดยยังคงเน้นความพรีเมียมความสบายด้วยฟังก์ชันอำนวยความสะดวกมากมาย เทคโนโลยีอัจฉริยะล้ำสมัยและความปลอดภัย เช่น ห้องโดยสารตกแต่งด้วยหนัง Nappa มีจอ 14.6 นิ้ว ทัชสกรีน Infotainment ขนาดใหญ่ ติดตั้ง Multi Color Ambient Light ช่วยเพิ่มบรรยากาศสุดพิเศษภายในห้องโดยสารที่สามารถปรับเปลี่ยนสีแสงได้ตามความต้องการ ระบบกล้องแสดงภาพ 540 องศา เป็นกล้อง 360 องศา และระบบแสดงภาพใต้ท้องรถ และระบบสั่งงานด้วยเสียง หน้าจอผู้ขับขี่แสดงผลแบบดิจิตอลด้วยขนาด 2.3 นิ้ว ช่วยให้การควบคุมรถง่ายและทันสมัย มีโหมดการขับขี่ทั้งหมด 8 โหมด ได้แก่โหมด 2 High 4 High 4 Low โหมดพื้นหิมะ โหมดพื้นโคลน โหมดพื้นทราย โหมดพื้นหิน และโหมดผู้เชี่ยวชาญ พร้อมฟีเจอร์ออฟโรดเช่น Tank Turn ที่ช่วยให้การกลับรถในที่แคบเป็นเรื่องง่าย มีเลือก 3 สีด้วยกันคือสีขาว สีดำ สีเทา และมีรุ่นตกแต่งพิเศษ Black Warrior ให้เลือก ทั้งนี้ราคาจำหน่ายจะได้รับการเปิดเผยอย่างเป็นทางการในเดือนสิงหาคมนี้ มาสด้าโคราชครับ ราชาออโต้เซลนะครับรายนี้ก็อยู่คู่กับโคราชมาเนิ่นนานเลยทีเดียวนะครับ ฉลอง 58 ปีกันแล้ว ปีนี้ล่าสุดเปิดสาขาเพิ่มอีก 2 แห่งนะครับ เป็น 4 แห่ง รวมทั้งสิ้นลงทุนกับ มาสด้า ไปแล้ว 500 ล้านบาทครับ มาสด้าเซลประเทศไทยร่วมกับกลุ่มราชาออโต้เซลส์ผู้จำหน่ายรถยนต์ มาสด้า ในจังหวัดนครราชสีมาเปิดโชว์รูมและศูนย์บริการแห่งใหม่ในโอกาสที่ราชาออโต้เซลเฉลิมฉลองครบรอบการดำเนินธุรกิจมาเป็นเวลา 58 ปี ซึ่งมีการลงทุนเพิ่มเติมด้วยงบประมาณอีกกว่า 200 ล้านบาท จากการเพิ่มโชว์รูมแห่งใหม่ 2 สาขา คือที่สาขาอำเภอปากช่อง และสาขา 3 แยกปักธงชัยทำให้ราชาออโต้เซลส์มีสาขารวมทั้งสิ้น 4 สาขารวมมูลค่าการลงทุนกว่า 500 ล้านบาท ประกอบไปด้วยสำนักงานใหญ่ในตัวเมือง ใกล้อนุสาวรีย์ย่าโม สาขาอำเภอพิมาย และสาขาใหม่สาขาอำเภอปากช่อง และสาขา 3 แยกปักธงชัยทำให้สามารถรองรับงานบริการทั้งโชว์รูมรถใหม่ที่มีรถ มาสด้า ให้เลือกครบทุกรุ่น และงานบริการหลังการขายได้มากถึง 2,000 คันต่อเดือนแบบครบวงจร ด้วยศูนย์ซ่อมสีและตัวถังมาตรฐาน มีช่องบริการตรวจเช็คตามระยะแบบเร่งด่วน Fast Track และมีรถยนต์ Mazda CPO Certified Pre-Owned ไว้เป็นทางเลือกเพื่อบริการลูกค้าที่กำลังมองหารถยนต์ Mazda มือ 2 คุณภาพดีที่ผ่านการรับรองจากมาตรฐานของ Mazda พิธีเปิดโชว์รูมอย่างเป็นทางการของ Mazda ราชาออโต้เซลได้รับเกียรติอย่างสูงจากเทวัญ ลิปตพัลลภรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนางสาวอัญลินวงศ์อัครพัฒนา รองประธานสโมสรนครราชสีมา Mazda FC ทีเพิ่มพงพันธ์ประธานกรรมการบริหารและ CEO มิสเตอร์ทาเคชิซาโตะรองประธานกรรมการบริหารและประธานเจ้าหน้าที่สายงานการเงิน และคณะผู้บริหารระดับสูงจากบริษัทมาสด้าเซลประเทศไทยจำกัด พร้อมด้วยนางสาวทัศนียาพัฒนาจิตวิไลกรรมการผู้จัดการและทีมผู้บริหารบริษัทราชาออโต้เซลจำกัด พร้อมด้วยทีมงานสตาฟโค้ชและนักฟุตบอลจากสวาทแคทรวมทั้งลูกค้าและผู้มีเกียรติเข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับช่วงท่องโลกยานยนต์ครับ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ไปกันที่ www.autoworldthailand.com ครับ ใหม่ Isuzu 2.2 DDI Max Force พลังใหม่กำหนดโลก
รู้ก่อนขับกับ อีซูซุ ตอน ขับรถจับพวงมาลัยให้ถูกต้อง การขับขี่รถให้ปลอดภัย นอกจากจะต้องใช้ความเร็วตามกฎหมายกำหนด เคารพกฎจราจร และมีสมาธิอยู่เสมอแล้ว การจับพวงมาลัยให้ถูกต้องก็มีความจำเป็นเช่นกัน รู้ก่อนขับกับ อีซูซุ ขอแนะนำวิธีจับพวงมาลัยอย่างถูกต้อง เพื่อการควบคุมรถได้อย่างดี ไปดูวิธีการกันเลยครับ ทุกครั้งที่จับพวงมาลัย ควรให้มือซ้ายจับพวงมาลัยในตำแหน่ง 9 นาฬิกา และมือขวาจับที่ตำแหน่ง 3 นาฬิกา เพราะเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดในการควบคุมรถ เนื่องจากอยู่ตรงกลางของวงพวงมาลัยพอดี โดยให้อุ้งนิ้วโป้งวางอยู่บนก้านพวงมาลัย และทิ้งน้ำหนักแขนลง ซึ่งวิธีนี้จะช่วยป้องกันไม่ให้พวงมาลัยสะบัดได้ การบังคับหมุนซ้ายหรือขวาจะทำได้อย่างแม่นยำ และยังช่วยให้เราเปิดสัญญาณไฟเลี้ยวได้สะดวกอีกด้วย หากสังเกตดีๆจะพบว่าพวงมาลัยของรถยนต์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อล้วนออกแบบให้มีก้านพวงมาลัยในลักษณะเดียวกันหมด เพื่อให้ผู้ขับขี่สามารถจับพวงมาลัยในตำแหน่งที่ถูกต้องนั่นเอง มือจับในตำแหน่งที่ถูกต้อง แต่อย่าจับพวงมาลัยแน่นเกินไป ให้จับหลวมๆ เพราะถ้าจับแน่นเกินไป ฝ่ามือจะเกร็งและเมื่อยล้า ทำให้การควบคุมรถไม่เป็นธรรมชาติ แต่หากใช้ความเร็วรถสูงขึ้น หรือขับในขณะที่ฝนตก ให้เพิ่มน้ำหนักในการจับพวงมาลัยขึ้นจากเดิมเล็กน้อย เพื่อให้มีความมั่นคงในการบังคับพวงมาลัย และควรฝึกหมุนพวงมาลัยจากตำแหน่งล้อตรง ด้วยการหมุนพวงมาลัยมาครึ่งรอบ โดยไม่ให้มือหลุดจากพวงมาลัย ขณะที่รถเคลื่อนที่ไม่ควรขับรถมือเดียวเป็นอันขาด ในกรณีที่มีเศษหินกระเด็นใส่ ทางข้างหน้าเป็นหลุมเป็นบ่อ หรือมีสิ่งกีดขวางอยู่ข้างหน้า เพราะอาจทำให้รถเสียการควบคุมเมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ หรือแม้แต่การเลี้ยวรถ การหงายมือแล้วจับที่วงด้านในของพวงมาลัย เพื่อจะทำการหมุนก็ถือเป็นการจับที่ไม่ถูกต้อง เพราะเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน จำเป็นต้องหมุนพวงมาลัยกระทันหันไปยังทิศทางตรงกันข้าม การจับแบบหงายมือก็จะเกิดความไม่ถนัดและติดขัดได้ ซึ่งอาจเสี่ยงส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุ การใช้มือข้างเดียว ข้างที่ถนัดจับที่จุดใดจุดหนึ่งของพวงมาลัยแล้วหมุน แม้ว่าจะทำได้คล่องและรวดเร็วกว่า การต้องจับพวงมาลัยด้วยสองมือในตำแหน่งที่ถูกต้อง แต่ถ้ามือเกิดลื่นขึ้นมา ทำให้ควบคุมพวงมาลัยไปในทิศทางที่ต้องการไม่ได้ ส่งผลให้พวงมาลัยหมุนกลับในทิศทางตรงกันข้าม ก็อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้เช่นกัน และอีกพฤติกรรมที่เคยชินของหลายๆคนก็คือการเอามือซ้ายวางไว้บนหัวเกียร์ซึ่งทำให้เราต้องจับพวงมาลัยด้วยมือข้างเดียวเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องเช่นกัน เพราะฉะนั้นควรจับพวงมาลัยพร้อมกัน2มือตลอดเวลาในตำแหน่งซ้าย9นาฬิกาและมือขวาจับที่ตำแหน่ง3นาฬิกาทั้งในขณะทางตรงและทางโค้งกว้างๆ หากเมื่อยล้าสามารถจับในตำแหน่งอื่นได้ชั่วครั้งชั่วคราวที่สำคัญต้องจับพวงมาลัยด้วย2มือเสมอ และการจับพวงมาลัยในตำแหน่ง9นาฬิกาและ3นาฬิกาแบบนี้เมื่อเกิดอุบัติเหตุแขนของผู้ขับขี่ก็จะไม่ขวางการทำงานของถุงลมนิรภัยอีกด้วยครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้รายการ Auto Motor Thailand ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้วนะฮะ กลับมารับชมรายการของเราได้ใหม่ครับทุกวันเสาร์ 4 ทุ่มครึ่งจนถึง 5 ทุ่มทางททบ 5 กด 5 ครับวันนี้เช่นเคยครับสำหรับสถานที่ถ่ายทำครับกับโชว์รูม มาสด้า อัลบาทอส รามอินทรากม.2 นะครับต้องขอบคุณมาณที่นี้ครับรวมถึงลาตรงนี้เลยครับสวัสดีครับ